สวัสดีครับมาพบกับผมเสี่ยนิกล้มโต๊ะประจำวันที่ 17 สิงหาคม 2565 เราไปกันที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก คู่ระหว่างดินาโมเคียฟพบกับ เบนฟิก้าเตะเวลาตี 2ของคืนนี้ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในเกมรอบแล้ว ในรอบ เพลย์ออฟรอบแรกดินาโมเคียฟเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมเบนฟิก้าโดยเจ้าบ้านดินาโมเคียฟภายใต้การนำทีมของมิเชียลูเชคูผลงานใน ช่วงที่ผ่านมาก็ยังคง ขาดความแน่นอนและยังคงมีความอะไรที่ต้องปรับกันอยู่ เกมที่แล้วก็ต้องเป็นการผ่านทีมอย่างสตาร์กราฟมาได้ในช่วงต่อเวลาที่ พิเศษ ทางฝั่ง เบนฟิก้าภายใต้การนำทีมของโรเจอร์ มาตรฐานของผลงานยังคงร้อนแรงมาต่อเนื่องเกมที่แล้วก็เป็นการเอาชนะคาซาปีอาทำให้ตลอด4เกมหลังสุดเป็นการเก็บชัยมาได้ทั้งหมดดูแล้วเกมนี้เบนฟิก้ามาด้วยฐานของผลงานที่ดีมากกว่าในเวลาดังนั้นเกมนี้น่าจะบุกรุกเก็บ ชัยมาได้มากกว่าเลือกเชียร์ เบนฟิก้าก็จบกันไปแล้วครับกับทีเด็ดคืนนี้ก่อนจากกันวันนี้เฮีย มีเว็บดีๆค่าน้ำสวยๆเว็บยูฟ่าไลฟ์24 HR มีโปรโมชั่นคืนยอดเสียสูงสุด 10,000 บาท ต่อเดือนรับได้ทุกวันที่ 15 และวันสิ้นสุดของเดือนและยังมีโปรโมชั่นอีกมากมายถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เฮียด้วยนะครับขอบคุณครับ